สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาดูเพื่อนนะครับ เพื่อน เข้าหน้างานแล้วติดลมนะ ทางเข้าก็จะ ประมาณนี้นะก็คือ
ได้หน่อยก็มิดคันแล้ว
ออกจะ ลื่นๆนะฮะเพราะว่าดินแบบนี้มันลื่นแล้วก็
ครั้งแรกไม่ลึก
มันไม่จมนะ แต่มันลื่น อันนี้ก็เป็นแมคโครที่เขาจ้างมานะครับ มา ช่วย เอารถขึ้นนะครับ เป็นแมคโครตัวเล็ก ก็ ขุดดินออก ให้ ดินที่ เละๆออกไปนะครับ เหลือแต่ดินที่แห้งๆ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น รถเทรลเลอร์ ที่ลากแมคโครมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มาดู กันนะครับ ตอนนี้ก็
รวมร่วมใจ
เอาสลิงเกี่ยวกับ
ใส่ไปหมดหมุนมาไป
รถนะครับรถคันนี้จะไม่มีที่เกี่ยวสลิงนะครับ ต้องหาที่เกี่ยว
เออพิมพ์เฮดด้วยกันเลยไป
อันนี้ก็ กำลังหาที่เกี่ยวอยู่นะครับ แล้วก็
ข้างในออกมาข้างนอกเลย
เอาไปเกี่ยวกับรถที่กำลังจะดึงนะครับ
ปิดตะแกรงใน
เป็น
แกกะว่าจะไม่ทำให้ใครดึงเลยนี่หว่าแกว่าจะไปดึงเขาอย่างเดียวเลยนี่
งานที่ ยากนะครับ ตอนนี้เพราะว่า
ไอ้นี่ก็ไม่ทำไหม
แปดล้อหลังนี้จมหมดแล้วนะครับ
ไอ้ตะขอก็มี
จมหมดแล้ว
บางอยู่นะ
ก่อนที่จะจมขนาดนี้เข้ามาครั้งแรกไม่จมขนาดนี้นะครับ อันนี้คือดิ้นนะครับ ดิ้นจนจมก็ผมคิดว่า คานหลังนี้น่าจะติดหมดแล้วครับ เพราะว่าคานหน้านี้ก็เริ่มจะติดเลยนะครับ
เอาใส่เลยมันจะอยู่ไหมล่ะถ้ามันอยู่ก็เอาใส่เลย
ก็ ถือว่าขึ้นยากมากเลยครับ เพราะว่าแมคโครตัวเล็กด้วย แล้วก็รถที่ดึงเป็นรถที่เบานะครับ รู้สึกว่ารถ ปูนคันนี้จะหนักกว่ารถเทรลเลอร์ที่ว่ากำลังจะดึงนะครับ เนี่ยครับก็คือแบบ ปั่นจนแบบคล้ายๆล้อมันจะลอยแล้วครับลอยแล้วคันนี้มันมันฟรีแล้วอะ ฟรีหมดทุกล้อแล้วครับ
รถโม่ร่วมใจ
อันนี้ก็มาดูกันนะครับว่า มันจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เอา รถดึงแล้วนะครับ ดึงแล้วครับ เอาไมโครดันหลังก็ดึง แต่ว่าคือล้อมันฟรีหมดแล้ว มันยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น ไม่ไหวครับ เพราะว่ารถดึงข้างหน้าต้องเป็นรถหนักถึงจะมาดึงขึ้นนะครับ เพราะว่า รถปูนมันหนักกว่า รถข้างหน้ามันเป็นรถเทรลเลอร์มันจะเบากว่านะครับ ก็ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ยายเขาบอกว่า มันไม่ได้มันไม่ได้จมขนาดนี้ครั้งแรกอะ นี่ก็ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นละ ก็ จะขยับสายสลิงทบกลางนะครับ เพราะว่า ถ้า ไม่ทบกลาง แรงดึงมันน้อย อันนี้ก็ทบกลางแล้วนะฮะทบกลางแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นนะ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้กันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะ เจอเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ